อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่มันสะท้อนมามองเห็นเงาที่กระจกแล้วก็มองมาที่ตัวเรา เราก็จะเกิดความไม่ประมาทในชีวิตเนาะแล้วก็ในช่วงสถานการณ์อย่างนี้เนาะที่เราจะต้องมาเจออย่างนี้นะแล้วก็เศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยผมพี่ว่ามันก็มีปัญหาที่เราคงต้องแก้ต่อไปนะโรคระบาดอะไรต่างๆที่จะต้องช่วยกันฟันฝ่าไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถมาเติมกำลังใจได้เลยก็คือการมาฟังธรรมนี่แหละ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ฟังธรรมกัน แม้กระทั่งตัวของหลวงพี่เองหรือพระอาจารย์หลายๆรูปท่านก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยได้ลงพื้นที่เนาะไปเยี่ยมเยียนตามบ้านคุณโยม ไปตามโรงเรียน ไปตามสถานที่ต่างๆ จัดปฏิบัติธรรมเนี่ยได้เจอญาติโยมตามที่ต่างๆ ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว ก็ต้องมาเจอผ่านทางซูมอย่างนี้ แล้วยังไงอีกเวลานี้ทั้งพระทั้งโยมก็ต้องมีเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามือถือเนี่ยโทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งของมนุษย์ซึ่งจะต้องมีติดตัวไว้นะเหมือนอวัยวะหนึ่งเลย แต่ตอนนี้นอกจากมือถือแล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มมาเอ่ยแมส <laughs> มีแมสมาเนาะออกจากบ้านไม่ได้ต้องหยิบมานะหลวงพี่ก็เหมือนกันออกจากกุฏิต้องคว้ามาแล้ว แล้วคราวนี้มันมีปัญหาสิคือมันใส่แมสเนี่ยเวลายิ้มเขาไม่เห็นเนาะเวลายิ้มไม่เห็นคือน้องบางคนเนี่ยเข้าใจหลวงพี่ผิดนะหลวงพี่เป็นอะไรเปล่าครับทำไมหลวงพี่ไม่ยิ้มเลยอ้าวหลวงพี่ใส่แมสแล้วน้องจะเห็นหลวงพี่ยิ้มได้ยังไงอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะเขาจะรู้ว่าเรากำลังยิ้มอยู่ ก็เลยไปลองยิ้มอยู่หน้าเงากระจกอะไรเงี้ยเอ๊ะลองยิ้มดูซิแล้วลองเอาแมสมาปิดดูซิเอ๊ะส่วนไหนของใบหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เขาเห็นได้อ๋อดวงตามันจะลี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 เห็นไหมเวลาเรายิ้มตามันจะลีลีใช่ไหมเอาละจับเทคนิคได้แล้วเวลาเจอใครเนี่ยทำตาหลีใส่เลย ตาหลีเหมือนมีลมพัดเข้าตา เวลาจัดอะไรกิจกรรมต่างๆที่ถ่ายรูปหมู่นะอ้าวทำตาหลี มองไม่เห็นรอยยิ้มใช่ไหมต้องใส่แมสทำตาหลีเหมือนลมพัดเข้าตา หรือเหมือนเอายาหม่องป้ายตาอย่างนั้นนะ <laughs> ตาหลีๆเลยเนี่ยลองฝึกดูนะเจอใครทำตาหลีใส่นะ อย่างเงี้ยฉะนั้นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันนะเวลาเจอหลวงพี่ทำตาหลีเนี่ยแสดงว่าหลวงพี่ยิ้มอยู่นะหลวงพี่ยิ้มอยู่แต่มองไม่เห็นนะ